โอ้โหวันนี้ทุ่งทานตะวันเราถือว่า มีดอกเยอะกันแล้วนะเนี่ย ไม่ต้องไปไกลฮะเดินลงมา บริเวณสวนเราเนี่ยก็มี ดอกไม้สวยๆให้ชมกันนะหลากหลายเลย วันนี้ ถือว่า มองเป็นทุ่งทานตะวันได้เลย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ใครจะมีความสุขเท่าเราฮะตื่นเช้ามาก็ มีมุมกาแฟที่แบบ สวยๆให้จิบกาแฟอร่อยอร่อยทุกวันฮะ นี่แหละ วันนี้ทุ่งทานตะวันเราดอกเริ่ม ออกกันเยอะแล้วฮะสวยงามฮะนะ ท่ามกลางบรรยากาศแบบว่าอากาศ โอ้โหเย็นสบายเลย วันนี้ยี่สิบองศาฮะแต่มีลมพัดเอื่อยๆมันเลยทำให้มัน ความหนาวเย็นมัน เพิ่มมากเป็นปกติผิดปกติฮะนะ มีดอกไม้สวยๆให้เราจิบกาแฟ อย่างสดชื่นอร่อย มา ดูแลสุขภาพมันด้วยตื่นเช้าก็ น้ำอุ่นนะ น้ำขิง ช็อกโกแลตอ่า ชาร้อนๆนะ อะไรก็ได้ฮะโอวัลตินร้อนๆนะใครที่ชอบแบบ แล้วแต่แล้วแต่ชอบฮะ แต่ว่าอย่าลืมฮะบรรยากาศทางใจด้วยนะ สุขภาพตาสุขภาพใจ ดื่มไปด้วยสดชื่นไปด้วย โอ้วันนี้ตื่นแต่เช้าฮะ หกโมงกว่า บรรยากาศแบบโอ้โหเช้านี้ท้องฟ้าแจ่มใสฮะนะ มี นกนะนางแอ่นนะบินกันอยู่นะเห็นไหม ดูเช้ามาเทพมิตรก็จิบกาแฟเหมือนน้าเล็กแหละนะ มีความสุขกัน เนี่ย กาแฟกันคนละแก้วนะ มาชมสวนนะ ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะนะ ดูความสวยงามของ สวนเรานะสวนเล็กๆนะแต่ดูแล้วมันสดชื่น สุขภาพจิตก็ถือว่าสำคัญนะนะอย่าลืมฮะสุขภาพจิต ถ้าเราจิตใจแจ่มใสผ่องใส นะก็ทำให้เราสามารถที่จะ สู้กับภัยต่างๆได้อีกหลากหลายเลยฮะ โดยเฉพาะเรื่องของภัยโควิดเนี่ย ถ้าเราเครียด มันก็จะเจอว่า โรครุมเร้านะ เรื่องอาหารการกินก็กินไม่ค่อยได้นะ ร่างกายก็อ่อนแอ เพราะฉะนั้นสุขภาพจิตเราต้องดีไว้ก่อนนะ เห็นไหมบรรยากาศแบบหนาวๆนี่ลมพัดโอ้โห เย็นให้เย็นเยือกเลย ไม่ได้ไปไหนก็เนี่ยมาชมมุมกาแฟกับน้าเล็กก็ได้นะนะ มาชมความงามของดอกทานตะวันแบบ อย่างใกล้ชิดนะนะ กลีบดอกของเขานี่สีเหลืองสวยบาน งามมากๆเลย เขาจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะโดยส่วนใหญ่นะก็หันหาตะวัน คือดวงอาทิตย์นะ เขาก็เลยเรียกทานตะวัน มันมองก็เหมือน พระอาทิตย์เลยฮะนะ ก็เป็นภาพวาดในสมัยเด็กฮะก็เป็น นึกอะไรไม่ออกอะดอกทานตะวันนะ สวยงามฮะเนี่ย ชมด้านหลังกันบ้างนะ เนี่ยฮะ เราไม่ค่อย ดูด้านหลังกันนะ เห็นไหมสวยงามไหมฮะ นี่ยังมีเจ้า แมลงนะ นี่ถือว่า ตัวร้ายเลยนะ ตั๊กแตนตำข้าวเนี่ย โอ้โห น่ารักเลยฮะ เดี๋ยวให้ซูมดูใกล้ๆกันว่า ตั๊กแตนตำข้าวเป็นยังไง ก็ถือว่าเป็นตั๊กแตนตัวที่ว่า ไม่ธรรมดานะพวกนี้ สามารถที่จะ ต่อสู้กับสัตว์ใหญ่ๆได้นะ น่ากลัวฮะตัวเนี้ย ไม่ว่าจะเป็น พวก งูนะ พวก สัตว์ใหญ่ๆอ่ะ เนี่ยตั๊กแตนตำข้าวเนี่ยสู้ได้ กินเป็นอาหารด้วย ไม่ธรรมดาครับพวกนี้ ครับบรรยากาศเช้านี้นะ ลมพัดเอื่อยๆเย็นๆสบายๆนะ ก็เก็บภาพสวยๆมาฝากกันนะ ทั้งดอกทานตะวันดอกดาวเรือง สวยๆ ฟังน้าเล็กโม้ไปด้วยนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ